ค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้คณะของเราก็ได้เดินทางมาที่วัดที่มีความสวยงามที่สุดของอำเภอด่านซ้ายค่ะ นั่นก็คือวัดเนรมิตวิปัสสนาแห่งนี้ค่ะ วัดเนรมิตวิปัสสนา เป็นวัดที่หลวงพ่อพระมหาพันธ์ศีลวิสุทโธ เดินธุดงค์มา หลวงพ่อได้สร้างวัดแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2522 หลวงพ่อท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติกรรมฐาน เป็นเวลา 7 วัน 7 คืน ณ สถานที่ที่เก็บสังขารของหลวงพ่อ อุโบสถและเจดีย์ภายในวัดก่อสร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลัง ภายในอุโบสถตกแต่งด้วยศิลปะส่วนกลาง มีพระพุทธชินราชจำลองเป็นพระประธาน และมีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อประดิษฐานอยู่ ฝาผนังอุโบสถมีภาพจิตรกรรมที่สวยงาม นอกจากนี้บริเวณวัดยังมีศาลาที่สร้างด้วยไม้ตะเคียนทั้งหลังอีกด้วยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและที่เห็นอยู่ข้างหลังของมินนะคะ คือมณฑปพระครูภาวนาวิสุทธิยานค่ะ ประวัติวัดเนรมิตวิปัสสนานะคะ ในเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2522 หลวงพ่อท่านได้เป็นประธาน ออกธุดงค์พร้อมคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ร่วมเดินทางจากวัดจำปา มุ่งสู่วัดโพนสูง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พำนักปักกลดอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1 เดือน ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ได้ออกเดินทางจากวัดโพนสูง มุ่งสู่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ พำนักอยู่บ้านวังทรายทอง ตำบลวังโป่ง อำเภอชนแดน ประมาณ 7 วัน หลังจากนั้นได้ออกเดินทางมายังอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ได้พำนักอยู่พระธาตุศรีสองรัก เป็นเวลา 3 เดือน ระหว่างนั้นหลวงพ่อได้ตัดสินใจหาสถานที่ให้เป็นหลักแหล่งมั่นคงถาวร ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ได้ถวายที่ดินให้ท่านหลายแห่งหลายแปลงให้ท่านเลือก ท่านได้เลือกเอาบริเวณภูเปือย เป็นสถานที่ตั้งวัด ซึ่งอยู่ในปัจจุบัน ประมาณต้นเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2522 หลวงพ่อพร้อมคณะได้ขึ้นมาปักกลดอยู่ณที่ตั้งวัดปัจจุบันพร้อมกับเร่งดำเนินการปลูกสร้างที่พักอาศัยชั่วคราว ขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เริ่มดำเนินการปรับพื้นที่ปลูกสร้างถาวรวัตถุมาตามกำลังศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใสในศรัทธาในเจ้าพระคุณหลวงพ่อ ค่ะท่านผู้ชมคะ หลังจากที่เราได้ทำบุญมา2วัดแล้วนะคะ ตอนนี้คณะของเราก็ได้เดินทางมารับประทานอาหารกลางวันกันค่ะ และหลังจากนี้นะคะ เราจะเดินทางไปที่อำเภอท่าลี่เพื่อสักการะพระธาตุสัจจะกันต่อค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด่านข้ามพรมแดน ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ และที่เรายืนกันอยู่ตอนนี้นะคะ คือสะพานข้ามชายแดนไทยลาวค่ะ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ ค่ะและที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ คือแม่น้ำเหลืองค่ะ หรือที่ชาวลาวเรียกว่าแม่น้ำเฮือง ท่านผู้ชมคะถ้าท่านผู้ชมจะเดินทางมาที่ชายแดนไทยลาวนะคะ จะมีเวลาเปิดปิดค่ะ เปิดตอน 8 โมงเช้าและปิดตอน 6 โมงเย็นค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ไปเที่ยวชมสะพานข้ามพรมแดนไทยลาวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างทางค่ะก็ได้มีฝนตกลงมาทำให้คณะของเราไม่สามารถเดินทางไปทำบุญที่วัดถ้ำผาดำสันติธรรมได้ค่ะเราจึงเดินทางเข้ามาพักกันที่โรงแรมเลยออคิดเพื่อพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ตื่นไปทำบุญกันแต่เช้าที่วัดถ้ำผาดำสันติธรรมกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เป็นเช้าวันที่ 11 สิงหาคม 2556 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วค่ะที่คณะของเราได้เดินทางทำบุญกันมานะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็ได้เดินทางลัดเลาะเข้ามาในเขตที่ปกคลุมด้วยป่าไม้ จนตอนนี้เราถึงที่วัดถ้ำผาดำสันติธรรม อำเภอนาด้วงกันแล้วค่ะ คณะของเราจะร่วมกันทำบุญทอดพระป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญไม้ตะเคียน108 ต้นกันค่ะ
วัดถ้ำผาดำสันติธรรม ตั้งอยู่บนภูเขาสูงใหญ่ และมีหน้าผาสูง มองดูมืดเป็นสีดำ ชาวบ้านจึงเรียกว่า ภูผาดำ อยู่ที่หมู่บ้านใหม่สันติธรรม ภายในภูเขามีถ้ำขนาดใหญ่ และถ้ำขนาดเล็ก แยกออกเป็นห้องถึงจำนวน 15 ห้อง หินย้อยที่มีประกายเพชร ปัจจุบันได้เป็นสำนักสงฆ์ถ้ำผาดำสันติธรรม มีการสร้างศาลาการเปรียญ โครงการการก่อสร้างศาลาการเปรียญ อนุรักษ์ไม้โบราณ เสาล้มจมน้ำ108 ต้น เป็นไม้ตะเคียนทองที่มีขนาดใหญ่ พระอาจารย์จันตี หรืออาจารย์จ่อย พระวิปัสสนากรรมฐานสายหลวง ปู่ชาแห่งวัดป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี และเจ้าอาวาสวัดเห็นว่า ในจังหวัดเลย มีไม้ตะเคียนทองล้มจมน้ำอยู่ในแม่น้ำเลย แม่น้ำสวยและแม่น้ำสาย จำนวนมาก ไม่ได้ใช้ประโยชน์ โดยบางแห่งมีความเชื่อว่ามีสิ่งมีจิตวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่ จึงทำให้เด็กที่ลงมาเล่นน้ำนั้นเสียชีวิต จึงบอกบุญไปยังญาติโยมที่มาทำบุญว่า มีไม้จมน้ำที่ไหนจะบริจาค ทางวัดจะไปเก็บกู้เอง โดยจะนำมาสร้างศาลาการเปรียญ บนเนื้อที่ 4 ไร่ ขนาดสูง 15 เมตร กว้าง 20 เมตร ยาว 80 เมตร ตั้งในวันมหามงคลวันที่ 5 ธันวา 2552 เพื่อเฉลิมฉลองในพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้คณะของเราก็กำลังจะร่วมกันทอดพระป่าสามัคคีค่ะ นอกจากทอดพระป่าสามัคคีแล้วนะคะ คณะของเราเนี่ยยังมีการทำบุญเสริมธาตุทั้ง4ด้วยค่ะ อันได้แก่การถวายดิน ถวายน้ำ ถวายพัดลม และก็ถวายเทียนหรือว่าไฟค่ะ เพื่อเป็นการเสริมธาตุทั้ง4ในร่างกายของเราให้เป็นสิริมงคลค่ะ
ทานเป็นหน้าที่ผู้หญิงเป็นหลักนะโยมฝึกเอาไว้ชาตินี้เราสะสมเอาไว้แล้วมันจะค่อยสะสมองค์ความรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วก็จะดีเลิศในชาตินี้มีพระนางมัลลิกาเป็นผู้จัดทานเนี้ยแล้วถวายแด่พระพุทธเจ้าจะได้ยิ่งใหญ่มากครั้งเดียวในสมัยพระเจ้าองค์หนึ่งจะทำได้ครั้งเดียว สะสมบุญสะสมองค์ความรู้นี้เอาไว้นะโยม นะทีนี้โยมท่านใดที่ไม่ได้เป็นผู้จัดโดยตรงก็ให้ขวนขวายดูงานเอาไว้โยมว่ารุ่นพี่ๆเขาจัดอย่างไร เราก็ศึกษาดูงานเอาไว้อ๋อจัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้วันนี้เราจะมีกิจกรรมวันแม่กุศลด้วยโยมทอดผ้าป่าด้วย แล้วก็ทอดผ้าป่าด้วยธาตุสี่ด้วย คือดินน้ำลมไฟ มีข้าวสารด้วยก็ดีเนาะ <laughs> มีข้าวสารไหม ดินน้ำลมไฟคือเราจัดทอดผ้าป่าแบบถือเคล็ดว่า เราทำบุญด้วยธาตุสี่แล้วเนี่ยธาตุสี่ในร่างกายของเรา จะไม่เกิดวิปริตแปรปรวน ถ้าเมื่อใดธาตุทั้งสี่ในร่างกายเรา ไม่ปกติเราก็จะเจ็บป่วย หรือถ้าไม่ปกติมากๆก็